3 2 ไปค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับ บรรดาพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเช่นเคย เราก็มาแถลงถึง สถานการณ์ของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับก่อนที่จะได้ไปที่ ผู้ติดเชื้อรายใหม่สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอแจ้งให้ทราบถึงเรื่องของ การเตรียมการในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม เรียกว่าโรงพยาบาลสนามแห่งที่1ให้กับ บรรดาสื่อและก็ท่านผู้ฟังได้รับทราบนิดหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้มีการประชุมกันนะครับเรียกว่าประชุมคณะกรรมการในการเตรียมการที่จะได้จัดตั้ง โรงพยาบาลสนามแห่งที่1นะครับซึ่งผลการประชุมเนี่ยก็ เป็นไปตามที่เคยนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ว่าเรา คงจะต้อง จัดตั้งโรงพยาบาลสนามในแห่งใหม่ ในเร็วๆนี้นะครับเนื่องจากว่าณขณะนี้จำนวนผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ป่วยโคโรนา 2019 เนี่ยในพื้นที่จังหวัดเราเนี่ยถ้านับรวมกับผู้ป่วยที่ผมจะได้แจ้งต่อไปในวันนี้ก็ รวมทั้งสิ้นในก็คงจะเป็นจำนวน 40 รายแล้วนะครับณขณะนี้โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ของเราเนี่ย มีผู้ป่วย อยู่ ไวรัสโคโรนา 2019 ในโรงพยาบาลกาฬสินธุ์อยู่จำนวนทั้งสิ้น 22 รายนะครับจริงๆมีเยอะกว่านั้นแต่ว่าโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้คัดกรองเอาผู้ป่วย ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ อาการเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยแทบจะหายแล้วไม่มีไข้ไม่มีไอแล้ว เพียงแต่ว่าจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลในความดูแลของแพทย์ต่ออีกระยะหนึ่งให้ครบคอร์สเนี่ยก่อนนะครับทยอยนำไปเข้าไปพักฟื้นนะครับพูดง่ายๆว่าไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลสนามแห่งแรกของเราก็คือที่โรงพยาบาลคลองชัยนะครับจำนวนทั้งสิ้น 17 คนด้วยกันนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ 22 คน หายดีและกลับบ้านไปได้ 1 คนนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ ผู้ป่วยทั้งสิ้นมีอยู่จำนวน 39 คนด้วยกันนะครับ ก็มีการประชุมแล้วก็พูดคุยกันในการเตรียมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับซึ่ง ใช้สถานที่ก็คืออาคารโรงอาหารของบริเวณหลังศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ได้มีการเตรียมการในส่วนของวัสดุอุปกรณ์เรื่องของระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่เราจะใช้ในโรงพยาบาลสนามก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คิดว่า ระบบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้วันนี้พรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์จะเข้าไปเตรียมการนะครับเรียบร้อยเสร็จ หมดวันจันทร์เปิดมีพิธีเปิดแล้วก็วันอังคารสามารถที่จะรองรับผู้ป่วยได้เลยนะครับนำเรียนให้ พี่น้องได้รับทราบ สำหรับวันนี้นะครับ เรามีผู้ป่วย รายใหม่ซึ่งเป็นรายที่ยืนยันนะครับ confirm แล้วเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น3รายด้วยกันนะครับรายแรกไม่ใช่รายแรกสิต้องเรียกว่ารายที่38นะครับก็เป็นเพศหญิงนะครับอายุ51ปี อาชีพเป็นเกษตรกร ภูมิลำเนาอยู่ที่ บ้านสร้างมิ่งนะครับหมู่ที่12ตำบล โนนสูงอำเภอยางตลาด ก็เริ่มป่วยตั้งแต่วันที่20เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับด้วยอาการเจ็บคอปวดกล้ามเนื้อ ตัวเขาเนี่ยเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ยืนยันรายที่29นะครับเพราะราย29เนี่ยเป็นลูกสาวแล้วก็รายที่36รายที่36นี่เป็นลูกเขยเขานะครับก็หมายความว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ผู้ป่วยรายนี้นี่มาจากการสอบสวนโรคของผู้ป่วยรายที่29นะครับ ก็ พบผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงสูงในกลุ่มนี้ทั้งหมด12คนด้วยกัน จำแนกเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน4รายแล้วก็เป็นญาติพี่น้องเขาอีก8รายด้วยกันนะครับผู้สัมผัสใกล้ชิดทุกรายเนี่ยก็สามารถติดตามแล้วก็กักกันตัวไว้ในสถานที่พัก เรียกว่าให้อยู่ใน home quarantine ได้ทั้งหมดทั้ง12รายนะครับแล้วก็เข้ารับการตรวจหา เชื้อโควิด -19 เนี่ย ก็พบว่ามีเชื้อมีสารพันธุกรรมจำนวน1รายนะครับก็คือรายที่39เดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับแล้วก็กำลังรอผลอยู่อีก3รายด้วยกันแล้วก็ นัดเข้ารับการตรวจในวันนี้อีกจำนวน8รายนะครับอันนี้คือรายที่38ส่วนรายที่39เนี่ยเป็นเพศหญิงเช่นเดียวกันอายุ33ปีนะครับก็ภูมิลำเนาก็อยู่บ้านเดียวกับรายเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อยู่ที่บ้านสร้างมิ่งหมู่ที่12ตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาด ก็เริ่มป่วยพร้อมๆกันตั้งแต่วันที่20เมษายน ไอ นะครับอาการไอสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันรายที่ 23 ซึ่งเป็นน้องสาว และก็รายที่ 36 ซึ่งเป็นน้องเขยนะครับ ก็ผู้ป่วยรายนี้ก็มาจากการสอบสวนโรคของผู้ป่วยรายที่ 29 เช่นเดียวกันนะฮะ เป็น แล้วก็ข้อมูลก็เหมือนกับรายเมื่อสักครู่นี้มีผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงสูงจำนวน 12 รายนะครับเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน 4 ราย แล้วก็เป็นเครือญาติกัน 8 รายนะครับ ก็เป็นรายที่ 38 39 นะฮะ ส่วนรายสุดท้ายของวันนี้มี 3 รายนะครับรายสุดท้ายรายที่ 40 เนี่ย เป็นเพศหญิงนะครับอายุ 41 ปีอาชีพรับจ้างนะครับอยู่ที่ ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย ก็ป่วยตั้งแต่วันที่ 21 22 นะครับด้วยอาการลิ้นไม่รับรสนะครับเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยัน ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานที่ร้าน เฮลแลนด์นะครับที่เอกมัยกรุงเทพมหานคร ก็จากการสอบสวนก็พบว่าผู้ป่วยสัมผัสใกล้ชิดมีความเสี่ยงสูงเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 4 รายนะครับ ทุกรายเนี่ย สามารถติดตามแล้วก็ดำเนินการกักกันตัวไว้ในบ้านก็คือ home quarantine ได้หมดทุกรายแล้วนะครับแล้วก็ นัดทำการตรวจเข้ารับการตรวจในวันที่ 23 ทั้ง 4 รายนะครับ ก็สรุปว่าวันนี้มี3 รายนะครับทั้ง 3 รายเนี่ยขณะนี้อยู่ใน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็นำเรียน ท่านสื่อมวลชนแล้วก็ ท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับ ในส่วนของผมคงมีเพียงเท่านี้ก่อนในช่วงต้น ใน ลำดับต่อไปเนี่ยท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็มีเรื่องมีประเด็นที่จะนำเรียนพี่น้องสื่อได้รับทราบนะครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นนะครับนะเรื่องแรกที่อยากจะแจ้งก็คือจากการที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เผยแพร่รายละเอียด ของผู้ป่วยเป็นในลักษณะของสถานที่เสี่ยงนะครับ ก็ตลอดระยะเวลาที่นำเสนอไปอย่างนั้น 2-3 วันก็ได้รับเสียง ข้อเสนอแนะนะครับคำแนะนำโทรมาให้ความเห็นจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้พิจารณาดูแล้วก็ จะปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอจะเพิ่มในเรื่องของรายละเอียดไทม์ไลน์เพิ่มให้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะทำให้พี่น้องประชาชนได้เชื่อมั่นและก็มั่นใจในระบบการทำงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนั่นคือเรื่องแรกที่อยากจะแจ้งนะครับนะแต่ในเรื่องของสถานที่เสี่ยงอาจจะมีอยู่บ้างนะครับเพราะพอเวลาเก็บรวบรวมแล้วเนี่ยทาง เรื่องของการควบคุมโรคเนี่ยมันจะง่ายต่อการที่จะระบุได้ว่าผู้ป่วยที่มาหาหมอหรือเราสอบสวนโรคเนี่ยเคยไปในสถานที่เสี่ยงหรือเปล่าไอ้ตัวนี้ก็อาจจะยังมีอยู่บ้างแต่จะเผยแพร่เพิ่มขึ้นในส่วนของไทม์ไลน์นะครับ เรื่องที่2ครับ จากการ สอบสวนโรคนะครับทั้ง40รายนะครับส่วนใหญ่นะครับต้องเรียนว่า ทั้งหมดนะครับเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหมายถึงว่าเราสามารถค้นหาได้ว่าติดมาจากไหนจากใครไปถึงไหนยังไงนะครับถึงเวลาตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการระบาดเป็นวงกว้างจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอาจจะเป็นคนอยู่ที่บ้านอาจจะเป็นคนที่ไปกินข้าวร่วมกันอาจจะเป็นคนที่ไป ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับไปงานบุญไปงานอะไรก็ตามที่มีการสัมผัสเพราะฉะนั้นก็ยังเน้นย้ำอยู่นะครับในเรื่องของมาตรการป้องกันโรคนะครับเรื่องของการใส่หน้ากากเว้นระยะห่าง เรื่องของการหมั่นล้างมือและที่ดีที่สุดก็คือพยายามหลีกเลี่ยงไม่ไปในที่ชุมชน ใจจริงอยากจะรณรงค์ด้วยซ้ำว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเราก็ไม่รู้ว่าจะมีผู้สัมผัส ผู้ป่วยมีพาดผ่านไทม์ไลน์หรือเปล่าอย่างเมื่อ2วันที่แล้วนะครับมีจังหวัดสุโขทัยเผยแพร่ผู้ป่วยรายหนึ่งนะครับไปยืนยันที่สุโขทัยแต่พอสอบไทม์ไลน์ขึ้นมานี่อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วไปหลายที่มากนะครับเมื่อเราไปในสถานที่นั้นเราก็จะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงทันทีแต่ถ้าเราเว้นระยะห่างเราใส่หน้ากากนะครับหรือไม่ไปสถานที่ชุมชนโอกาสที่จะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงก็คงจะน้อยนั่นคือเรื่องที่2ที่อยากจะเรียนนะครับเรื่องที่3นะครับก็เรื่องของวัคซีนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยได้รับวัคซีนมารอบแรกนะครับประมาณ900 คนนะครับ 1,800 เข็ม 900 คนเนี่ยจัดสรรให้กับทางบุคลากรด่านหน้านะครับไปประมาณ 500 แล้วก็400 แล้วให้อสม500นะครับนั่นคือรอบแรกที่เราจัดสรรไปมีการฉีดเข็มที่2ให้กับบุคลากรล็อตแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งแพทย์พยาบาลและอสมทั้งสิ้น900 คนนะครับเมื่อวานนี้นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรด่านหน้าทั้งสิ้นนะครับ 2,380 คนนะครับกำลังทยอยฉีดตามโรงพยาบาลนะครับคิดว่าวันนี้น่าจะฉีดให้บุคลากรด่านหน้าได้แล้วเสร็จที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมากบุคลากรที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสเพิ่มมากถ้าบุคลากรป่วยก็คงจะไม่มีคนมาดูแลทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสบคก็เลย ขอความกรุณาจัดสรรล็อตนี้ให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าอีก ส่วนเรื่องของวัคซีนของพี่น้องประชาชนตามกำหนดเดิมนะครับก็ถ้าเป็นของบริษัทสยามไบโอไซน์ถ้าเป็น แอสตราเซเนกาก็น่าจะได้รับในเป็นช่วงเดือน มิถุนาและวันที่1พฤษภานะครับจะมีการใช้แอปพลิเคชันหรือ LINE ในการจองขึ้นทะเบียนสำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถใช้ของลูกหลานในการจองขึ้นทะเบียนอยากรับวัคซีนได้โดยที่อาจจะไม่ต้องไปจำเป็นแจ้งที่รพสต.หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ แต่ทั้งนั้น ทางกระทรวงนะครับทางรัฐบาลเองก็พยายามจะเร่งหาวัคซีนให้ได้เร็วกว่านั้น มีการติดต่อไปอีกหลายประเทศอีกหลายบริษัทนะครับก็มีการแถลงความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ยังไม่ได้รับจัดสรรมาเป็นทางการนะครับก็คงยังไม่นำเรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบครับนะครับในส่วนของผมก็คงมีแค่นี้ส่วนเรื่องรายละเอียดของผู้ป่วยอาการเป็นยังไงบ้างก็คงต้องเรียนถามอาจารย์ประมวลครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านผู้ว่าท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ สำหรับผู้ป่วยที่รับรักษาอยู่ในโรงพยาบาลกาฬสินธุ์จำนวน 22 รายนะครับ มีแค่ 1 รายนะครับที่มีอาการค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็ได้รับแค่ออกซิเจนความดันสูงเฉยๆไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจอะไรนะครับแล้วก็มีอีก 3 รายที่เป็นปานกลางก็คือเป็นปอดอักเสบ ทั้ง 4 รายทั้งรุนแรงกับปานกลางได้รับยาต้านไวรัสเรียบร้อยนะครับตอนนี้ อาการผู้ป่วย เป็นไปทางที่ดีขึ้นทั้ง 4 รายนะครับก็ ขอให้ความมั่นใจนะครับเรื่องการดูแลรักษาของ ทีมจังหวัดเราเนี่ยยังสามารถรองรับผู้ป่วยได้แล้วเราก็มีแผนที่จะรองรับกรณีมีเพิ่มขึ้นไว้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับก็อยากจะ เชิญชวนทุกท่านนะครับ เคร่งครัดมาตรการเหมือนเดิมนะครับ DMHTTA นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวป้องกันโรคที่ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ครับขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับในส่วนของ เคสหลังๆเนี่ยอย่างกรณีของผู้ป่วยรายที่ 38 39 เนี่ยมีความเกี่ยวเนื่อง ต่อเนื่องมาจากผู้ป่วยรายที่ 29 36 นะครับก็คือเป็น ผู้ป่วยซึ่งอยู่ในครอบครัวเดียวกันติดกันเองเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่ใน บ้านสร้างมิ่งตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาดนะครับซึ่ง ที่บ้านสร้างมิ่งเนี่ยน่าจะมีอยู่ค่อนข้างที่จะหลายรายซึ่งจะได้แจ้ง ทาง อำเภอกับทางหน่วยงานสาธารณสุขอำเภอเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะไป ดูเพิ่มเติมถ้าหากจำเป็น เราอาจจะต้องมีมาตรการเพิ่มเติมไปในพื้นที่ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ ที่จะต้องกำชับต่อไปนะครับซึ่งผมได้กำชับไปแล้วก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับการ เล่นการพนันในพื้นที่เนี่ย การ ที่ไปลักลอบมีผู้ที่ลักลอบ ให้เกิดมีประเภทบ่อนวิ่งอะไรต่างๆในพื้นที่หรือว่าการไปลักลอบ เปิดการพนันชนไก่ นะครับ อันนี้ต้อง แจ้งไว้เลยว่าทางจังหวัดเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้มาตลอด แล้วก็ ไม่ยอมให้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ เพราะเราได้คาดโทษไว้ว่าถ้าหากมันเกิดขึ้นในพื้นที่ไหนเนี่ยเจ้าของพื้นที่ต้องรับผิดชอบนะครับ เพราะว่าสาเหตุสำคัญในจังหวัดอื่นๆเนี่ยมีที่มาที่ไปจากไอ้เรื่องของการไป เปิดบ่อนการพนันลักษณะอย่างเนี้ยลักษณะบ่อนวิ่งหรือว่าไป รวมตัวกันเพื่อเล่นการพนันเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นการติดกัน อย่างแพร่หลายจำนวนรายที่ติดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็สั่งไปแล้วนะครับ แล้วก็บอกไปแล้วว่าไม่ให้มีในพื้นที่เด็ดขาด ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็รับไปดำเนินการในเรื่องนี้เต็มที่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องที่เราจะเสนอมาตรการ เรื่องของการบังคับใช้ นะครับ บังคับการใส่หน้ากากอนามัยเพื่อที่จะได้ออกมาเป็น เรื่องของที่ทุกคนจะต้องปฏิบัตินะครับ เป็นคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ จริงๆเนี่ยเดิมเข้าใจว่าคงจะเคยมีการบังคับใช้ไปในรอบแรกๆของการแพร่ระบาดไปแล้ว แต่ผมก็เกรงว่าพวกเราจะลืมกันนะครับ ก็เลยเอามาใส่ในคำสั่งที่เราจะมีการประชุมกันในครั้งหน้าเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณวันจันทร์เนี่ยที่จะถึงเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ จะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาถึงมาตรการบังคับ สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับ ขอให้สวมใส่กันเต็ม 100% เมื่อทุกท่านออกจากบ้านนะครับ ออกจากบ้านมาอยู่นอกบ้านเนี่ย ไปเจอหรือว่าไปปะทะกับบุคคลอื่นๆเนี่ยทุกท่านจะต้องสวมหน้ากากอนามัย ทุกคนนะครับ จะไม่มีการยกเว้นหรือว่าไม่ปฏิบัติทั้งสิ้น เพราะเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วครับ และจะมีผลในเรื่องของ ทางกฎหมายด้วย ถ้าหากว่าใครไม่ปฏิบัติเนี่ยจะมีความผิดตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ มีโทษด้วยนะครับ ก็จะนำเรียนที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อได้ พิจารณากันนะครับ ก็นำเรียน พ่อแม่พี่น้อง ที่รับฟังและก็สื่อมวลชนได้รับทราบครับ
พัดค่ะ